Decaf ครับ decaf สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มีข่าวดีมาบอกวันนี้ เราได้ทำการนำเข้ากาแฟดีคาเฟอีน นะฮะ มาจำหน่ายแล้วสำหรับท่านที่ชื่นชอบกลิ่นหอมของกาแฟ แต่ว่าอยากจะได้คาเฟอีนต่ำๆหน่อยนะฮะ เรามีบริการดีคาเฟอีนมาเรียบร้อยแล้ว สามารถสั่งซื้อได้ ในลิงก์ที่ผมฝากเอาไว้อยู่ใต้คลิปนี้ทันทีเลยนะครับ เรามี 2 ตัวนะครับที่เข้ามารอบนี้ของใหม่ มี โคลัมเบียดีคาเฟอีนนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกัวเตมาลาวอชนะครับ ซึ่งกัวเตมาลาวอชเนี่ยเป็นกาแฟที่ผมยอมรับว่าผมชอบอีกตัวหนึ่ง นะครับ เป็นโอกาสดีที่ท่านที่ชื่นชอบกาแฟ ได้ มีโอกาสสรรหากาแฟดีๆนะ มาดื่มเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ ผมเคยพูดนะครับ กาแฟคือเครื่องดื่มที่เทวดาเนี่ย โยนลงมาให้มวลมนุษย์ เพื่อให้เสพสุขกับความสำราญ เพราะฉะนั้นกาแฟในแต่ละพื้นที่แต่ละ location เนี่ย มันก็จะมีกลิ่นรสชาติที่แตกต่างกันไปนะฮะ ราคาสัมผัสได้นะครับ ขอเชิญทุกท่านติดตามได้เลยนะครับ มีโคลัมเบียดีคาเฟอีนนะฮะกัวเตมาลา ผมอธิบายขยายดีคาเฟอีนนิดนึง คำว่าดีคาเฟอีนเนี่ย นะฮะหลายท่านอาจจะเข้าใจว่ามันไม่มีเลย นะฮะแต่ความจริงแล้ว ที่เขาเรียกกาแฟดีคาเฟอีนดีคาเฟอีนเนี่ยเขาก็จะเอาสารกาแฟธรรมดาเนี่ยนะครับ ไปนะมีสารละลายที่ไปสกัดคาเฟอีนออก ซึ่งจะต้องสกัดคาเฟอีนที่มีอยู่ในกาแฟนั้นออกให้ได้อย่างน้อย 70% เหลือแค่ 30% นะครับ ถึงจะเรียกว่าเป็นกาแฟดีคาเฟอีนได้ นะครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้ ขออนุญาตรื่นรมกับกาแฟก่อนนะฮะ ท่านที่สนใจสั่งซื้อได้เลยครับ ขอบพระคุณครับ